สวัสดีครับ Just to Play Game เองครับ วันนี้แอดมากับเกม Demo ที่น่าสนใจที่กำลังจะวางจำหน่ายในเร็วๆนี้นะครับสำหรับ Goodbye Seoul ครับ เป็นเกมผจญภัยไขปริศนาและแพลตฟอร์มนะครับ ก็ในเรื่องก็จะเกี่ยวกับทางด้านของกรุงโซลที่เต็มไปด้วยอันตรายนะครับ เราจะต้องทำการแก้ไขปัญหานะเอาชนะอุปสรรค แล้วก็จะต้องเปิดเผยความลับนะของเมืองโซลนั่นเองครับที่ถูกพังทลายลงไปนะครับ มา เรามาลองดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับเกมนี้นะ ตัวภาพมันก็จะเป็นแนวพิกเซลนะครับ เป็นกราฟิกที่เป็นแบบ สองจุดห้า มิตินั่นเองครับ ไปนี่คือตัวเราใช่หรือไม่ น่าจะใช่นะครับ กำลังทำอะไรอยู่เอ่ยนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ การเคลื่อนไหวซ้ายขวานะ อันนี้คืออะไร เราสามารถกด restart ได้ แต่ไม่มั่นใจมีปุ่มอื่นอีกไหม ลองเดินสำรวจดูครับนี่ก็น่าจะเป็นกรุงโซลที่พังทลายลงไปนั่นเองนะ เสื่อมสลายทรุดโทรมอืมฮึมีคนทักนะว่าเรามาจากห้อง สองศูนย์สอง นะ เราไม่สนใจหรอกครับนะ เราจะออกไปข้างนอกห้อง อันนี้คือใครไม่รู้ว่าเป็นเจ้าที่ดูแลนั่นเองครับนะ เราก็แค่จะไปข้างนอกสักหน่อย เดี๋ยวขอดูก่อน เกมนี้ก็จะเป็นแนว puzzle นะครับ เราก็ต้องเดินไปถึงจุดที่มีเหตุการณ์หรือว่าจุดที่น่าสงสัยนะครับ ข้างนอกนั้นมันค่อนข้างอันตรายนะ แต่ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่ทำให้กรุงโซลนะ มันกลายเป็นแบบนั้น มันก็ต้องมีสาเหตุครับ มาอย่าเพิ่งคุยกันนาน ตัวเราชื่อ Rion นะ อีป้าเนี่ยพยายามห้ามเรานะครับ จุ่มม่าพยายามห้ามเรา ไม่เป็นไร เราไม่สนใจหรอกครับมา มันข้ามได้ไหมเอ่ย Prelude ครับ The Sea and the เอ้ยตุ้ยไม่ทัน อ่าฮะ มีกระโดดได้ อย่างอื่นๆล่ะ น่าจะเน้นกระโดดไปอย่างเดียวนะครับ ก้มได้ นี่คือกรุงโซลที่เสื่อมสลาย ล่มสลาย ใช้ อาร์ บี ในการปีน ต้องกด อาร์ บี ค้างด้วยนะ ไม่งั้นมันไม่เกาะ อ๋อ โอเค เราสามารถลงได้ เออ ฮะ เราสามารถเก็บของได้ด้วย เอาไม่ใช่ ทำการคว้าหรือยึดครับ แล้วก็ทำการดึงออกนั่นเอง ห้ามบอกว่าจะให้เรากระโดดข้ามนะ ลองดูก็ได้ นี่คือทางด่วนโทเวที่พังไปละเกิดอะไรขึ้นครับ ที่นี่รองเท้าเพียบ น่าจะเป็นพื้นที่ที่คนเขามาฆ่าตัวตายกันหรือเปล่า New Beginning ครับ ว่าละนะ เกิดจากความเครียดในสังคมของเกาหลีนะ ทำให้ผู้คนฆ่าตัวตายกันบ่อยหรือเปล่า นะ เหยียดกันเยอะไปนิด ไม่นิดเลยครับ เอาไง สุดครับ อ่ะ ลีออนไม่ไหว คือคงแบบไม่อยากอยู่ในที่แห่งนี้ต่อไปแล้ว แต่มีเสียงปืนนะ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น น่าจะเป็นจากทหารนั่นแหละ อ่ะ เกิดอะไรขึ้นมีทหารร้องขอความช่วยเหลือครับ เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ น่าจะโดนทำร้าย เหมือนมาที่เข้ามาในร้าน Convenience Store เพื่อที่จะมาหา something นะครับนะถามว่าเราเป็นอะไรไหมเราโอเคนะเออเกมไม่มีใครตามครับนะ อย่างน้อยก็ขอพักหายใจสักหน่อยนะ แต่ไม่มีน้ำร้อนใช่ไหมมันจะเอาจากไหนล่ะครับ Convenience Store นี้ก็แบบว่ามันพังไปหมดแล้วเนี่ยนะอยากกินราเมงสักถ้วย เฮ้ย เอาจริง ไปหาน้ำร้อนจากไหนเนี่ย เออมันในแอดขอดูในส่วนของตัวรายละเอียด puzzle หน่อยครับ ส่วนใหญ่ตัวนี้มันกำลังจะเป็นการปูในเรื่องนะ ประมาณนั้น อยากจะขายในเรื่องสักนิดนะว่าทหารเข้ามาอาสาสมัครมาทำอะไร เด็กผู้นี้มาทำอะไรนะ ที่เจาะไอ้ที่เกาะนี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม เจาะเจจูหรือเปล่า น่าจะใช่ครับเนื่องด้วยจะไม่มี support ไทยนะครับ ดังนั้นแอดก็ว่าอาจจะขายได้สำหรับคนที่เกมมีภาษาอังกฤษนะ ได้ภาษาอังกฤษซะหน่อยนะครับ แต่ถ้าคนที่ชอบเสพในเรื่องเนี่ย แต่ว่าไม่มีไทยนี้ลำบากนิดนึง เอาอะไรให้ครับ นี่คือเจ้าหน้าที่กันเรียกว่าโดโรธีนะ มันไม่ใช่แผนในเรื่องของตัวการอพยพนะ Secret Space Evacuation อพยพไปในพื้นที่แค่ไง Space พื้นที่อะไรวะ เป็นความลับใช่ไหม โดโรธีขอไปดูสิเต็มไปด้วย การคุยกันเยอะ ว่าอาสาสมัครทหารคนนี้คงจะไม่รอดนะ อาจจะตายละ เลยเอาโดโรธีให้นาง ไป อืม เพราะเรากำลังจะตายกันในหกเดือน แต่ไม่ได้เข้ามา หาที่หลบภัยใช่ไหม ใช่ครับ พวกเกมนี้ก็คือ ในช่วงหกเดือนครับ มันจะมีอุกกาบาตมาชนนะ ดังนั้น ในแง่ของตัว พื้นที่หลบภัยนะ ก็ต้องไปหา shelter หรือ ในส่วนของตัว พื้นที่สักสักที่หนึ่งอ่ะ ที่จะได้ไม่ต้องอยู่ที่นี่ ถ้ารู้จักทำเป็นไทยขายได้นะครับ ในความคิดของแอด เกมก็ไม่ได้มีอะไรมากมายในเนื้อเรื่อง ไหนขอดูดิ กด อาร์ บี แล้วก็ดึงออก มันก็จะเป็น อ่ะ เดี๋ยวแอดขอดูก่อน ใช้การปีน ทั่วไปธรรมดา ก็จะเน้นในเรื่องของนี่แหละครับนะ พัซซง puzzle แล้วแหละ ลากของแล้วก็ปีนนะครับ แล้วก็ไปแก้ไข มันจะเหมือนกับ ถ้าทำภาพสวยใช่ไหม มันก็จะ ใส่ ซอมบี้ใส่ อะไรเข้าไปหน่อยก็ได้ ลงมาอย่างงี้ช็อตตาย อ่าฮะ ตอนนี้คือจะให้เราลองแก้ puzzle ใช่ไหม เราจะแก้ยังไง อ๋อ กระโดดเอาครับ แล้วก็นั่งคอม เอ้ย นั่งย่อลงนะ อ๋อ โอเค มา ย่อลงครับ อะไรเนี่ย ซ่อมก่อน โอ้ ตกลงไม่ตาย ไม่ได้มอง อ๋อ จุดตรงนี้ครับมันเป็น ได้สุดแค่ตรงนี้นะ กระโดด กระโดด เอ้า มา เอาใหม่ครับ เรารู้แล้วว่ามันคืออะไร เดี๋ยวเราลองดูมันดับก่อนนะ อ๋อไม่ได้ มา ไป กระโดดครับ แล้วก็ กระโดดวิ่งผ่าน ก็ ดูแล้วก็ อุ๊ ก็เป็นแนว puzzle แล้วแหละ มา อึ๊บ กระโดดครับ มันเป็นแนว puzzle อืส มา อุ๊บ มากระโดดครับ มา ดึงครับ ต้องรอแป๊บหนึ่ง เอาใหม่ เออ มา เราต้องหาจังหวะเอา เอาใหม่ครับ อืสมา อีกที เออ มา กระโดด มา มา ไปละ อ่า ธีมบรรยากาศแบบนี้มันน่าจะใส่เป็น มีซอมบี้เข้ามาหน่อยก็ดี อันนี้มันอาจจะเหงาๆหน่อยครับนะ แก้ puzzle อย่างเดียว เน้นการกระโดด ข้างล่างแอมไม่มั่นใจ มันเปิดแบบนี้ เหมือนให้เรารีบลงไปใช่หรือไม่ น่าจะใช่ แต่ต้องปิดไฟก่อน อ๋อ น่าจะใช่ครับ แอดเดาว่า เปิดปั๊บ ให้มันง้างสุดใช่ไหม ปิดแล้วรีบโดด ไป อ๋อ เอาอันนี้มาต่างหาก สวย เมื่อกี้แอดไม่ได้มองพื้นนะ เลยไม่รู้ว่ามันคืออะไร มา อึส เอ่อ แอดเดาว่าเราน่าจะลงตรงนี้แล้วโดดข้ามเอา อ่ะ จริงด้วย
일 번을 눌러주십시오.
อืม มันอาจจะออกแนวเงียบเหงาไปนิดนึงครับ แอดข้ามไปก่อนเลยแล้วกัน นี่เป็นลานจอดรถใต้ดิน อ่า เราดึงไม่ได้ ต้องไป เออ ไปเอามา เอามาใช้ประโยชน์ในเรื่องของการปีนข้ามนั่นเองครับ เรื่องของเรื่องมีแค่เท่านี้เอง มาถึงพื้นที่สักที่หนึ่ง อ่าฮะ ลองเช็คก่อนครับ ลองเปิดดู มีลิฟต์ครับ อ่า การจะเข้าไปในลิฟต์มีน้ำแบบนี้ น่าจะอันตราย แอคกำลังคิดว่า ทำอะไรได้บ้าง อืมอืมอืม เดี๋ยวเช็คก่อน อึ๊บ อ่ะ ถ้าเราปล่อย ก็ไม่น่าจะได้ครับ เดี๋ยวเราคิด คิด คิด คิดก่อน มา น่าจะทันมั้ง เออ แบบนี้ แบบนี้ครับ อ่ะ ได้ครับ แก้ปัญหาพัซเซิลเล็กๆน้อยๆ เพื่อที่จะ ไปไงต่อ หาทางข้ามไปต่อ อืม ตัวนี้แอดเดาดูว่ามันจะต้องใช้ตัวนี้ครับให้เป็นประโยชน์ อ่ะ เอ้า ไม่ทัน งั้นอาจจะต้องไว ไป เฮ้ย ไม่ทัน ไม่ทันจริง ต้องไวกว่านี้ครับ ไม่ทัน แม่เจ้า เอาไม่ อ่า ทันไหม ไม่ทันครับ อ๋อ ไม่ใช่ดิ ไม่ได้ใช้ เตย ไอเราคิดว่าใช้ มันไม่ใช่อย่างที่คิด อ้าว ใช่จริงด้วย มา วิ่งไปเรื่อยครับ จุดมุ่งหมายคือ มา ดึงอีก อันนี้เล่นแบบเดาล้วนๆนะ วึส รอดเฉยเลย มา แต่ปัญหาของตรงนี้ก็คือ เราจะ จะ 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 จะไปยังไง ไม่น่าจะได้แล้วครับ ตาย มา ต้องเอานี้ไป ให้เป็นประโยชน์ด้วยใช่ปะ ก็น่าจะใช่ครับนะ เออ มา ทุกอย่างเป็นประโยชน์ครับ อ่ะ จริงด้วย ทุกอย่างมันเป็นประโยชน์ในการ แก้ไข puzzle เล็กๆน้อยๆ มีคนติดอยู่ข้างในครับ มา หมดละครับ นี่คือ Goodbye Seoul ครับ เป็นแนวผจญภัยนะ puzzle แก้ไข puzzle ครับ ก็ใคร ชอบนะครับ ก็ จัดได้นะครับ ก็น่าจะลงขายในเร็วๆนี้ครับสำหรับ Goodbye Seoul ส่วนราคาไม่ทราบนะครับ ควรไม่น่าควรจะแรงเกินไปนะครับ เพราะมันเป็นเกมแนว puzzle เอ้ยไม่ใช่ เป็นเกมแนวภาพ เป็น แนว แนวเนี้ย โอเคครับ นี่คือ Goodbye Seoul ครับนะ ก็จะลงจำหน่ายใน เร็วๆนี้นะครับ แอดว่าก็ภาพเป็น พิกเซลแบบนี้นะ ก็เน้นไปทางด้านเกมแบบพิกเซล เอ้ยไม่ใช่ เอาละครับ นี่คือ Goodbye Seoul ครับนะ ก็เป็นเกมแนวภาพพิกเซล แนวเกมแบบ ผจญภัยนะ แก้ไข puzzle นะครับ ก็ราคาก็ไม่น่าจะแรงมั้ง นะครับ ก็ใครชอบก็จัดไปนะครับ โอเค สวัสดีสวัสดีครับ